โดยธรรมทายาทที่ได้เดินทางเข้ารายงานตัววันแรกในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยธรรมทายาททุกท่านได้ลงทะเบียนรายงานตัวกับทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร พร้อมทั้งได้ตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยระบบ เอ ที เค แบบ swab ค่ะ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้ตรวจสอบเอกสารคัดกรองด้วยเกณฑ์มาตรฐานนะคะ และสัมภาษณ์เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการเข้าสู่เพศสมณะ ก่อนที่จะเข้าปฐมนิเทศและเข้าพิธีตัดปอยผมในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ทางทีมประสานงานชวนบวชก็ยังคงทำหน้าที่ตามชายแมนๆผู้มีบุญมาบวชและทยอยเข้ารายงานตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ